ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี at h m q ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูอุดมวิชากร หรือหลวงปู่เหมือน อินทโชโต เป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด นามเดิมชื่อ เหมือน ถาวรวัฒนะ มารดาของท่านเป็นน้องสาวของหลวงพ่อเจียม อดีตเจ้าอาวาสวัดกำแพง ท่านเกิดวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปีมะเส็ง สมัยรัชกาลที่ห้า อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระอธิการจันทร์วัดเสม็ดเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทได้หกพรรษา ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกำแพง ต่อจากพระอธิการหมอน เพิ่งได้ลาสิกขาไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดมวิชากร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางปะสร้อย เขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌายะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอก หลวงพ่อเหมือนศึกษาไสยเวทวิทยาคมจากหลวงพ่อเจียมผู้เป็นลุงแห่งสำนักวัดกำแพงแห่งนี้ ตำรับตำราว่าด้วยวิชาลบผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์นี้ หลวงปู่เจียมได้ถ่ายทอดให้กับหลวงปู่เหมือนไว้แต่เพียงผู้เดียว ก่อนมรณภาพหลวงปู่เจียมท่านได้มอบผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์ไว้ให้กับหลวงปู่เหมือน หลวงปู่เหมือนวัดกำแพง กว่าจะนำสุดยอดวิชาผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์มาลงมือสร้างพระปิดตาเป็นครั้งแรกก็กินระยะเวลากว่า สามสิบ ปี พระรุ่นแรกที่ท่านสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นพระปิดตา และรุ่นต่อมาหลังตะแกง พิมพ์หลวงปู่เจียม และพิมพ์หน้าหลวงปู่ภูหลังหลวงปู่เจียม ซึ่งมีผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์ผสมอยู่จำนวนมาก มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งที่ชาวชลบุรีออกไปเสาะแสวงหาบุญไปทางภาคเหนือทอดกฐินทอดผ้าป่า และได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวน เมื่อหลวงปู่แหวนพอรู้ว่าญาติโยมเหล่านั้นมาจากชลบุรีก็กล่าวว่า โยม พวกโยมมาจากชลบุรี รู้จักพระดีเมืองชลหรือไม่ ชื่อหลวงพ่อเหมือน จากนั้นก็มีเรื่องเล่าขานต่อกันมาอีกว่า หลวงปู่แหวนสุจินโนกับหลวงพ่อเหมือน ท่านนั่งทางในสนทนาธรรมต่อกัน ชาวชลบุรีที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เมื่อได้ทราบดังกล่าว จึงพากันมากราบนมัสการหลวงพ่อเหมือน หรือหลวงปู่เหมือนกันมากยิ่งขึ้น ในยุคสมัยนั้นเมื่อมีพิธีพุทธาภิเษกพระที่ใด ถ้ามีหลวงปู่เหมือนก็ต้องมีหลวงปู่โต๊ะนั่งปลุกเสกด้วยทุกครั้ง พระปิดตาของท่านทุกรุ่น มีประชาชนหาเช่าไปบูชา ส่วนเหรียญรูปเหมือนของท่านนั้น ทุกครั้งที่มีการปลุกเสกสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจำนวนเท่าใด ก็มีประชาชนไปเช่าบูชาหมดก่อนทุกครั้ง วัตถุมงคลของหลวงปู่เหมือนมีพุทธคุณสูงล้ำ ทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภ ค้าขาย จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของชาวชลบุรี ชาวภาคตะวันออก และชาวจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระปิดตาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และเหรียญรุ่นแรก ซึ่งเสาะแสวงหาบูชาได้ยากยิ่ง หลวงพ่อเหมือน มรณภาพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุรวม เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่